Changan Lumin หรือน้องง่วงคันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ คุณแม่ของคันนี้นะคะ ตั้งชื่อรถคันนี้ว่าน้องจิ๊ดริดค่ะ วันนี้คุณแม่พาน้องจิ๊ดริดนะคะ มาแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ และคุณแม่ก็ได้ไว้วางใจเลือกใช้บริการกับทาง SCR ราชาแร็คหลังคาค่ะ โดยที่คุณแม่นะคะ ติดตั้งตัวถาดทรง RR04 สีดำนะคะ พร้อมด้วยคานขวางทรง RB03 สีดำค่ะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมและมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบิน พร้อมด้วยขาจับที่ตรงรุ่นสำหรับเจ้า Changan Lumin หรือน้องง่วงคันนี้นี่เองค่ะ และน็อตที่ใช้ในการประกอบตัวถาดที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นั้นนะคะ เป็นน็อตสแตนเลสแท้ค่ะ เยี่ยมยอดไปเลยใช่ไหมคะ และที่สำคัญนะคะ คุณแม่ของน้องจิ๊ดริดนะคะ อยากได้ awning สำหรับกันแดดกันฝนค่ะ แต่คุณแม่ขอเลือกงานดีให้กับน้องจิ๊ดริดนะคะเพราะน้องจิ๊ดริดเป็นรถที่คุณแม่รักมากเลย เลือก awning แบบกล่องเก็บอลูมิเนียมค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีไฟ LED ด้านใต้ด้วย ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และด้านใต้กันแดดกัน UV กันความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ กันแดดกันฝนทนทานต่อการใช้งานนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ใช้เจ้า Changan Lumin หรือน้องง่วงอยู่นะคะ และอยากติดแร็คหลังคาสวยๆ แบบนี้เรียนเชิญมาที่ SCR ราชาแร็คหลังคาได้เลยนะคะ เรามีสำหรับเจ้า Changan Lumin สวยๆ แบบนี้ไว้บริการเลยค่ะ สวัสดีค่ะ